เขมรจัดฉากวันแถลง ยู เอ็น ยิงปืนกลปืนคอเกือบ สามสิบ นัดใส่ไทย พื้นที่ช่องอานม้าเนิน หกหกเจ็ด แฉ วางแผนล่วงหน้า นัดหมายคณะ ไอ โอ ที เข้าพื้นที่ ตามด้วยการแถลงบิดเบือน กล่าวหาไทย มีฮุนเซนรับลูก ชี้ประสานสอดคล้องกันจนผิดธรรมชาติ เป็นเพียงการสร้างสถานการณ์ แถมตั้งกล้องรอบันทึกภาพ พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเผยว่า จากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกแปด ที่ฝ่ายกัมพูชาได้ทำการใช้อาวุธปืนหลายขนาดยิงเข้ามาในพื้นที่เขตอธิปไตยไทย บริเวณช่องบก อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีนั้น มีลำดับเหตุการณ์สำคัญที่กองทัพบกได้บันทึกไว้ดังนี้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที มีเสียงปืนคอและปืนกลจากฝ่ายกัมพูชาบริเวณเนิน หกหกเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกา มีเสียงยิงคอจากเนิน หกหกเจ็ด ไปยังเนิน หกร้อย เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีถึง สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาที ฝ่ายกัมพูชายิงเครื่องยิงลูกระเบิด สี่สิบ มม และปืนเล็กยาวใส่เนิน หกร้อย เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาที ฝ่ายกัมพูชายิงปืนกล เก้าสาม ใส่เนิน ห้าสองเจ็ด จำนวน สาม ชุด ชุดละ ห้า นัด ฝ่ายไทยยิงตอบโต้ เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสามนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที ฝ่ายกัมพูชายิงปืนไม่ทราบชนิด สาม นัด และคอรวม สิบเอ็ด นัด จากพื้นที่ช่องอานม้าไม่ทราบเป้าหมาย เวลา สิบสามนาฬิกา ฝ่ายกัมพูชาแจ้งว่าจะมีคณะ ไอ โอ ที กัมพูชาเดินทางเข้าพื้นที่ช่องอานมาในช่วงบ่าย เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที พลตรีหญิงมาลีโสเจตา โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ได้ออกมาแถลงชี้แจงในทันทีหลังเหตุการณ์ยิงยั่วยุของฝ่ายกัมพูชา โดยบิดเบือนอ้างว่าฝ่ายไทยโจมตีไปยังฐานทหารกัมพูชา จากนั้นสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา ยังได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เพื่อขยายผลเหตุการณ์ดังกล่าว เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที พื้นที่ช่องอานมาไม่ปรากฏการยิงเพิ่มเติม ทั้งสองฝ่ายตรึงกำลังประจำแนว โฆษกกองทัพบกกล่าวว่า กรณีดังกล่าวเมื่อพิจารณาประมวลลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างถี่ถ้วนแล้ว พบว่ามีลักษณะการทำงานที่ดูมีความประสานสอดคล้องกันจนผิดธรรมชาติ ต่างจากทุกๆเหตุการณ์ที่ผ่านๆมา ชี้ให้เห็นถึงการเตรียมการวางแผนล่วงหน้า เริ่มจากการยั่วยุด้วยอาวุธที่มุ่งหวังบันทึกภาพ และบิดเบือนว่าฝ่ายไทยเข้าโจมตีละเมิดข้อตกลงหยุดยิง สอดรับกับการนัดหมายให้คณะผู้สังเกตการชั่วคราว ไอ โอ ที กัมพูชาเข้ามาเฝ้าติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ และปิดท้ายด้วยการแถลงชี้แจงเพื่อกล่าวหาฝ่ายไทย โดยทางการฝ่ายกัมพูชา พร้อมสร้างภาพเป็นผู้ถูกกระทำต่อสังคมโลก ซึ่งทั้งหมดก็เป็นเพียงเป้าหมายของการโฆษณาชวนเชื่อเท่านั้น ในความเป็นจริงคือ ฝ่ายกัมพูชาจงใจวางแผนสร้างเรื่อง ใช้อาวุธยิงเข้ามาในเขตไทย ยั่วยุหวังให้ไทยโจมตีพร้อมนัดหมาย ไอ โอ ที เข้ามาในพื้นที่ และเตรียมสร้างหลักฐานเท็จ ว่าฝ่ายไทยเป็นผู้ละเมิดมาตรการหยุดยิง ควบคู่กับการแถลงการและรายงานกล่าวหาไทย ในลักษณะกล่าวหาบิดเบือนต่อสังคมโลก อันเป็นวิธีการที่ขาดความจริงใจ และสะท้อนเจตนาที่ต้องการเพิ่มเติมความขัดแย้งให้มากขึ้น โฆษกกองทัพบกย้ำว่า การละเมิดหยุดยิงที่ร้ายแรงอย่างกรณีการลักลอบวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลของฝ่ายกัมพูชา ซึ่งละเมิดอนุสัญญา เป็นการใช้อาวุธแบบซ่อนรูป ขัดต่อหลักมนุษยธรรมอย่างรุนแรง ควรจะเป็นประเด็นหลักที่คณะผู้สังเกตการชั่วคราว ไอ โอ ที ต้องให้ความสำคัญตรวจสอบอย่างจริงจังด้วย เพราะเป็นเรื่องหลักที่มีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ในระยะหลังสังคมจะเห็นเพียงภาพคณะ ไอ โอ ที ฝั่งกัมพูชา เหมือนจะลงสังเกตการเฉพาะในพื้นที่ตามที่ฝ่ายกัมพูชาชี้ให้ เพื่อเป็นองค์ประกอบสนับสนุนการสื่อสารให้กัมพูชาเป็นหลัก ดังเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ซึ่งมีหลายฝ่ายมองว่าเป็นการจัดฉากขึ้นมาอย่างเป็นระบบชัดเจน